สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมปอนกับพี่เบียร์อีกครั้งนะครับ มานั่งคู่กันแบบนี้ก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ช่วงนี้ก็จะเป็นการรีวิวไฟฉาย olight นะฮะ <laughs> ส่งมาอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ olight Odin Turbo เป็นไฟฉายทางยุทธวิธีนะครับ ใช้มือส่องมือถือส่องก็ได้
ใช่
แล้วก็ใช้ติดกับปืนก็ใช้ได้ แต่ว่ามันจะเหมาะกับการติดกับปืนยาวนะครับ เพราะว่าที่ตัวไฟฉายมันก็จะมีราง มีชุดติดตั้งกับปืนยาวมาให้ด้วย
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยมันมีความพิเศษก็คือมันติดได้ทั้งปืนที่ใช้ราง Picatinny 1913 แล้วก็รางที่เป็นราง M-Lock นะครับ มันติดได้หลากหลายนะฮะ
ครับ
packaging ดูดีมากนะ ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ เหมือนกล่อง iPhone อ่ะ
เหมือนกล้อง iPhone เลยเหมือนกล้องมือถือดีๆอ่ะ
ใช่ จริงๆเขาห่
กล้องมือถือแพง
อไอ้เนี่ยซีลพลาสติกมาให้นะฮะ
ๆมาก
แต่อันนี้คือเราแกะไปแล้ว แกะออกเพื่อที่จะเอาออกมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ
แกะแล้วแกะแล้ว
เพราะว่าโรงงานเขาบอกว่าไฟเขาชาร์จมาไม่เต็ม
ครับ
ให้เราไปชาร์จก่อน ก่อนที่จะเอามารีวิวให้ดูนะครับ เราก็เลยต้องแกะก่อน ตัวนี้ก็ให้ดูนะฮะ packaging ดู ตุดกล่องเขียนไว้นะฮะรับประกัน 5 ปีนะ ตัวเนี้ย ใช้ยาวๆนะครับ เสียส่งเคลมได้
อันนี้ผมเอาไปชาร์จเต็มแล้วนะครับแล้วแต่ว่าเอาใส่กลับมาให้เหมือนเดิมมากที่สุด
สภาพเนี่ยก็เหมือนกับแกะกล่องเลยนะฮะ เปิดมาก็จะเจอป้ายเหลืองๆเนี่ยก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เปิดให้ดูนะฮะ วิธีเปิดดึงตรงนี้ออกมา ก็จะเจอกับไฟฉายอยู่ในกล่องบุโฟมนะครับทำดูดีมากแพคเกจจิ้งฮารุฮาลามากหรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว
ดีมาก
เหมือนกล่องปากกาแพงๆอ่ะ <laughs> เนี่ยเอาออกมาก็เป็นประมาณนี้
ถอดเลย
ให้ดู
ในกล่องมี
คู่มือนะฮะมีคู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาอื่นด้วยนะ ภาษาไทยก็มีนะฮะ ภาษาไทยมีด้วยนะฮะ แล้วก็โห อุปกรณ์แบบเหมือนของโทรศัพท์จริงๆอ่ะ ดึงออกมานะฮะ แล้วก็จะมีกล่องเล็กๆที่ใส่ชุดเครื่องมือ
ชุดเครื่องมือแล้วก็ขาจับ
ใช่ขาจับเอาไว้ติดรางปืนอ่ะ
ครับ แล้วก็ใส่ชาร์จนะฮะ
สายชาร์จตัวนี้เป็นชาร์จแบบ magnetic charging นะครับ ก็คือเป็นแม่เหล็กครับ เหมือนกับ Olight Mini ที่เรารีวิวที่ติดปืนสั้นนะฮะ
ใช่เลย
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเสียบตัวอะแดปเตอร์ชาร์จได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรางสำหรับติดปืนนะครับ แล้วก็จะมี อะไรอีกประแจ
มีประแจมี
แล้วก็
cable tie เอาไว้รัดเก็บสายเก็บงาน
cable tie ฉันเรียกหนวดกุ้ง
นะครับตอนติดตั้งปืนไปแล้ว
ก็ให้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะฮะ ในกล่องยังมีอีก อันนี้เป็น
อันนี้เรียกอะไรแต่
เรียกอะไร
ผมเรียกว่าสวิตช์หางหนู
ก็ประมาณนั้นสวิตช์หางหนู
ครับ
มันเอาไว้ต่อพ่วงกับ ไฟฉาย
ครับ
แล้วก็เอาตัวเนี้ยเอาสวิตช์ปุ่มเปิดปิดเนี่ยไปติดกับรางปืนนะเวลาเราเอามือกำเข้าไปเนี่ยมันก็จะเปิดปิดง่าย
ติดกับปืน เปิดปิดได้เลยนะครับ
ใช่เปิดปิดได้เลยง่ายมากอันนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะไอตัวสวิตช์เนี่ยไหนลองใส่ดิ
ใช่
ประมาณไหน เนี่ย
ตัวนี้มันจะความพิเศษของมันนะครับจากที่ผมศึกษามาแล้วมันซ่อนอะไรไว้หลายๆอย่างเลยนะครับในตัวแม่เหล็กเนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราติดปืนไปแล้วเนี่ยมันจะหลุดหรือว่าอะไรนะครับถ้าเรา แตะปุ๊บไปแล้วเนี่ยถ้าเราล็อกนะครับดันเดินหน้ากึ๊บ มันจะไม่หลุดละยังไงก็ไม่หลุดนะครับ
โอ้โคตรแน่นเลยนะ
ไม่หลุดนะครับแต่ถ้าเราจะถอด
ทำล็อกมาดี
สายหางหนูออกนะครับเราเลื่อนถอยหลัง
แล้วก็ดึงออกมาเพราะมันเป็นแม่เหล็กมันจะมีตัวล็อกอยู่นิดนึง
เดี๋ยวดึงออกเลยนะครับ ใช่ครับ อันนี้ล็อก นะครับ อันนี้ถอดนะง่ายมากออกแบบมาใช้งานง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับตัว หางก็ สามารถเปิดปิดได้จริงๆถนัดดีด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้ ตามที่เราเปิดกล่องมาเขาบอกเลยว่าต้อง เอา
แผ่นไอ้นี่ออก
แผ่นนี้ออกก่อนนะครับอันนี้ผมใส่ไว้ให้เหมือนกับ
ใช่ เขาใส่กันวงจรมันไว้นะฮะแต่จริงๆเอาออกไปรอบแล้วตอนชาร์จ
มาจากโรงงาน เหมือน ใช่ใช่
ต้องแกะอันนี้ออกนะฮะตอนแรกที่เปิดกล่องนะพูดถึงสเปคมันหน่อยไหม
ครับ สเปค
เปิดเลยเหรอโอ้สว่างอยู่นะ
มันมีอะไรที่มันน่าทึ่งมากนะตัวนี้อ่ะสเปคเป็นยังไงขออธิบายได้เลย
พูดถึง ระยะส่องสว่างนะฮะ 1,050 เมตรก็คือ1กิโลนะฮะ
1 กิโลเลยเหรอ
1 กิโลกับ50เมตรนะครับ
ไฟฉายหรือเลเซอร์เนี่ย
ลองส่องแล้ว
<laughs> ไกลขนาดนั้น
ถึงจริง
<laughs> ฮะ
ถึงจริงลำแสงนี่พุ่งเป็นลำเลยนะฮะ แล้วก็ความสว่างสูงสุดนะครับ330ลูเมนนะฮะแล้วตัวเลนส์นะฮะเลนส์ไฟฉายเนี่ยสังเกตดูนะฮะ ตัวเนี้ยมันจะไม่ใสซะทีเดียวมันจะเป็นเลนส์ที่ออกเหมือนสีรุ้งๆนะฮะคือดูแล้วเนื้อกระจกมันดูดีมาก
ครับ
เป็นกระจกชนิดพิเศษนะครับตัวที่ทำเลนส์เนี่ย
ครับ
ป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็ป้องกันแรงกระแทก
ขอบตรงไฟฉายก็
เอาไว้กระแทกได้
ใช้ นะครับ
วัสดุที่ทำเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมชั้นดีนะครับเกรดพิเศษนะก็มีความแข็งแรงทนทานหล่นจากที่สูง
ครับ
1.5 เมตรไม่เสียหายนะครับแล้วก็ ระยะเวลาเปิดส่องสว่างนานที่สุดคือ7ชั่วโมงครึ่ง โคตรนานเลยนะ7ชั่วโมงครึ่งเนี่ยชาร์จทีเดียวนะเปิดได้ตั้ง7ชั่วโมงครึ่งนะแล้วก็กันน้ำมาตรฐาน
นานมากนะ
IPX8 นะครับถือว่ากันน้ำได้ดีนะฮะดีกว่าไอ้ตัว PL Mini ที่รีวิวก่อนหน้าที่มัน IPX4 ประมาณนั้นนะครับ น้ำหนักนะฮะน้ำหนักตัวไฟฉายเนี่ย249 กรัม ก็ไม่ได้หนักมาก
ไม่หนักมาก2 ขีดกว่า
แต่ก็ไม่ถึงกับเบา
ครับ
เพราะว่า มันต้องรองรับภาระหน้าที่ที่หลากหลายบางทีเราอาจจะจำเป็นต้องใช้กระแทก <laughs> ต้องใช้ไปตีหน้าใครสักคนเนี่ยถ้าเกิดเบาๆมันก็คงไม่เจ็บนะ
ใช่ใช่ แล้วก็ต้องแข็งแรงนะ
ใช่มันต้องแข็งแรงต้องมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะฮะเมืองนอกเนี่ยเขาขายอยู่200กว่าเหรียญนะ
อืม
ของเมืองไทยราคาเต็มเนี่ยโรงงานเขาบอกผมมาว่า ดูก่อนนะกลัวบอกผิด 8,000 บาท
อืม
แต่ วันเนี้ยที่ลงคลิปเนี่ยวันที่16เวลา 2 ทุ่มไปจนถึงวันที่18มิถุนาเวลา 10 โมงนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับเขาจัดโปรลดให้ 20% ลดแล้วก็เหลือ 6,000 บาทนะครับมันไม่ได้ลดแค่ตัวนี้นะ
ครับ
ไอตัว PL Mini ที่เราเคยรีวิวที่มันติดกับปืนสั้นน่ะ
อืม ครับ
อันนั้นก็จัดโปรเหมือนกันลดเหมือนกันนะครับลดตั้ง 25% จาก 3,000 นะฮะ 2,980 ก็ลดมาเหลือประมาณ 2,200 นะครับ ก็เข้าไปเลือกซื้อได้
ลองเข้าไปเลือกซื้อดู
มันมีลดราคาหลายตัวนะฮะแค่3วัน26 27 28ถึง10โมงเท่านั้นนะครับ
ครับ
แต่รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะลดแค่วันที่27นะ
อืม
อันนี้เราก็ลงบอกกันก่อนนะฮะพรุ่งนี้ก็ถ้าท่านใดอยากได้สนใจก็ต้องไปซื้อพรุ่งนี้นะครับ แล้วท่านใดที่ซื้อสินค้าในช่วงโปรโมชั่นเนี้ยมันก็จะมีผ้า อเนกประสงค์นะแถมให้2ผืนนะครับ
ครับ
มันสามารถใช้งานได้หลากหลายเป็นผ้าโพกหัวผ้าปิดปากพันมือซับเหงื่อก็จะมีแถมให้สำหรับท่านที่ซื้อสินค้านะครับ พูดถึงเรื่องไฟฉายต่อ ติดตั้งปืน
เรื่องติดตั้งนะครับมันต้องติดให้ดูดิ
อืม
มันต้องติดให้ดูนะครับ
อืม
แล้วก็แนะนำการติดตั้งไปด้วยเลยในตัวนะครับผมตัวอุปกรณ์นะครับเราก็แกะออกมาจากกล่องสีดำๆนี่นะฮะก็จะมีขา
อืม
จับรางพิคาทินี่นะครับตัวนี้เราใช้เครื่องมือที่แถมมากับชุดของมันเลย
ใช่ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องลก
หล่นหล่นหล่น มือสั่นเลยเนี่ย
มือไม้สั่นไปหมดแล้ว
อยากได้ มือสั่นเลยนะฮะ อ่ะ
เขาส่งมาให้ฉัน
ก็
จะเอา
แบ่งกันดีแบ่งกัน
<laughs> อยากได้ อันนี้ปืนที่ใช้ก็เป็นลูกซองนะฮะ
นะครับ ครับ
เดย่า MK12
ตัวนี้นะครับจับ ติดรางเข้าไป นะครับรางพิคาทินี่ติดเข้าไปเลย แล้วก็ไข น็อตล็อก
มันก็จะแน่นขึ้น
2 ตัวนี้นะครับมองเห็นไหม
เห็น
ติดง่ายนะครับไม่ยากแต่ว่ามีเทคนิค อยู่บ้างนะครับ พอติด รางเข้าไปแล้วเนี่ยตัวไฟฉายนะครับเราสามารถเสียบเข้าไป มันติดได้2ด้านนะครับด้านล่างกับด้านข้างเห็นไหม ติดด้านล่างก็ได้นะครับ พอติดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แข็งแรงมากขนาดนี้แหละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ยกปืน
ขนาดนี้เลย
ไหนยกปืนขึ้นอีกสิ โอ้โหนี่จับไฟฉายนะฮะ
นะครับ
ปืน MK12 ก็บอกนี้หนักกี่โลพูดดิ
ฉะนั้นไม่ต้องห่วงมี4 โลได้ไหม
ไม่ถึง3 โลกว่า โอ้โหจับไฟฉายยกปืนได้เลย
มีกล้องด้วยแหละ4 โลแหละเวลาปลดนะครับกดปุ่มด้านข้างเนี่ยยกไฟฉายออก
ดึงลงโอ้โหปลดง่ายนะฮะอาศัยด้านข้างกึบ โอ้ยแน่นเหมือนกัน
ถ้าล็อกแล้วก็แน่นเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเราจะปลดตัวนี้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ หมุนล็อกเลยครับ
หมุนล็อกได้อีกนะฮะ
นะคราวนี้กดยังไงก็ไม่มันจะไม่ลงนะครับถ้าเรา
ไม่ออก กดไม่ลงแล้วมันก็จะไม่ปลดล็อก
ปลดล็อกก็แค่
เฮ้ยมันติดตั้งง่ายวะ
นั้นเอง ง่ายฮะง่ายมาก
ติดตั้งง่ายมาก
ง่ายแต่แข็งแรงนะครับ
แข็งแรงด้วยใช่
อ้าวมาถึง จุดสำคัญคือตัวนี้ สวิตช์หางหนู
ตัวสวิตช์ทั้งหมด
<laughs> สวิตช์หางหนูของเรานะครับ ตัวนี้ ถ้าเราจะติดตั้งกับราง พิคาทินี่ด้านล่างเนี่ยนะครับเราต้องแกะมันออกมาก่อน ผมลองแล้วนะฮะว่า แกะตัวนี้ออกมาก่อนจะติดตั้งได้ง่ายสุดนะครับ
แกะไอ้ตัวปุ่มเปิดใช่ไหม
แกะด้านท้ายนะครับ ดึงสายถอยหลังมา แล้วยกขึ้น นะครับเอาตัวนี้ติดเข้าไปกับรางก่อน เวลาติดนะครับตัวร่องของมันจะลงเข้าไปอยู่ในรางพอดี
ตัวนี้วัสดุมันเป็นโพลิเมอร์เป็นยาง
เป็นยาง
แข็งหน่อย
แข็งครับแข็งแรง กระเด็นเลยยังไม่เป็นไรเลยนะครับ ตัวร่องเนี่ยต้องให้พอดีนะฮะถ้าไม่พอดีมันดึงยังไงก็ไม่เข้านะครับด้านหน้านี่ก็ต้องพอดี
ออกแรงพอสมควรนะเพราะว่า
พอสมควรครับ
มันทำมาค่อนข้างจะฟิตกับรางนะครับ
ใช่
ความฟิตเนี่ยมันก็ทำให้ไม่หลุดง่ายอ่ะทำให้มีความแข็งแรงนะครับ
ครับ นะครับตัว ร่องเนี่ยมันจะต้องเข้า พอดี เข้าพอดีทุกร่องนะครับ
ทีนี้ก็ใส่
เมื่อพอดีแล้วเราก็
สวิตช์
เอาสายนะครับ
ร้อยเข้าไป
วางลงไปแล้วดัน นะครับแล้วก็ เอาด้านท้ายนี่กดลงไปนะครับ พวกนี้พอติดตั้งแล้วจะไม่ค่อยได้ถอดแล้วนะฮะ ก็แบบเหมือนน่าจะติดแล้วติดเลยมากกว่า
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ อย่างที่บอกครับดันขึ้น ล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
นะครับ
ไม่หลุด
ไม่หลุดแข็งแรงหายห่วง
ไหนลองดึงดิ ไม่หลุดนะฮะ
ไม่หลุดครับ แต่ถ้าจะปลด
แน่นมาก
ดึงออกนะครับ
โอ้โหปลดง่าย
เอาไฟฉายออกมาใช้ นะครับ ง่าย ครับติดด้านล่างก็ได้ ดันเข้าไป
คือถ้าสายมันถ้าคิดว่าเกะกะก็เอาไอ้
cable tie ที่เขา แถมมานะครับรัด
cable tie ที่แถมมาให้2ตัวพันไว้
เก็บงาน
ใช่
แต่ตัว MK12 เนี่ย ผมลองเอามาติดด้านข้างมันก็ติดได้นะฮะตัวร่องตัวนี้ติดได้
มันติดได้หมดเลยเพราะไอ้ร่องตรงนี้มันเป็นไอ้ราง
ครับ
M-LOK ไง
ครับ
มันใส่ด้วยกันติดด้านข้างได้หมดนะพวกเนี้ย
ตรงนี้ ก็ได้ใช่ แล้วแต่จะดัดแปลงนะครับแล้วแต่ความถนัดตัวนี้นะครับสวิตช์ กดค้างไว้ปล่อยดับนะครับกดค้างปล่อยดับ ถ้าแตะครั้งเดียวติดค้างเลย นะครับแต่อีกครั้งหนึ่งดับ ความสว่างสว่างมาก จี๊ดเลยล่ะนะครับแล้วถ้าตัวนี้แบตเตอรี่ถ้าเกิดว่า มันเหลือประมาณ 20%
มันจะสั่น
มันสั่นเตือน
เหมือนมือถือเลยอ่ะ
<laughs> ตอนแรกตกใจว่าเอ้ยทำไมไฟฉายมันสั่นได้นะครับแบตเตอรี่ เหลือ 20% จะสั่นเตือนนะครับ
ใช่สั่นเหมือนมือถือเลยอ่ะ
20% 10% แล้วก็ 5% จะสั่นเตือนตืดๆเหมือนมือถือเลย แปลกดีนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็น
เขาใส่เทคโนโลยีมาค่อนข้างล้ำอยู่นะ
ครับ
ติดแล้วสวยนะ
ได้ทั้งด้านข้างด้านล่างนะครับแล้วแต่ชอบเลยกับลูกซองนี่ไม่ต้องห่วงนะครับสบายผมว่าถ้าไปติดไรเฟิลมันก็ มีประโยชน์นะเพราะว่าความ ส่องสว่างของมันนี่ มันส่องได้ไกลอ่ะ
ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มนะฮะพี่เบียร์ลองเปิดไฟฉายให้ดูนะ
มาดู
เห็นไหมเนี่ยเป็นลำเลยอ่ะ นี่ส่องขึ้นไปบนฟ้านะครับ
ถึงอ่ะ 1 กิโลเนี่ยถึงแน่ๆ
โอ้โหมันขึ้นไปบนเมฆเลยนั่นน่ะเป็นลำพุ่งไปเลยเป็นลำแสงเลยกิโลหนึ่งไม่ได้เกินจริงนะ
ไม่เกินจริงนะครับ
ถึงแน่นอนฮะ
เห็นไหม ในโทรศัพท์เห็นไหม
เห็นเป็นลำเลย เห็นชัดมาก
ส่วนใกล้ๆก็
จะเห็นประมาณนี้แสงมันจะออกเหลืองๆนวลๆ
ประมาณนี้ ผมบิดล็อกก่อน
ล็อกให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวทดสอบยิงใช่ไหม
โอเค ลองยิงดู
เดี๋ ยวขออุดหูก่อนใจเย็น
แม็กนี้5นัดแล้วก็ต่อเนื่อง
อ่ะ
อีก10นัดเลยนะครับ
โอเค
ลองยิง15นัด ไม่ดับ
ไม่ดับไม่ขาดนะฮะ
ปกติ
15 นัดนะครับทั้งหมด
ไว้ใจได้
โอ้โห ไม่มีดับไม่มีขาด เหมาะมากนะฮะติดลูกซองตัวนี้
เปิดค้างไว้ก็ยังไม่ร้อนนะครับ แต่เมื่อกี้ลูก เป็น9เม็ดนะครับลูกบุลเลต9เม็ด
มาลองส่องดูระยะ300 เมตรนะครับสนามไดกอล์ฟนะฮะเห็นป้ายเหลืองๆไกลๆตรงต้นไม้นะไหมครับป้ายนั้นคือ300 เมตรนะครับ มองเห็นชัดเจนมากนะครับ หมาสนามไดกอล์ฟก็เห่านะฮะ <laughs> จริงๆสนามไดกอล์ฟกับสนามยิงปืนมันอยู่ติดกันเลยนะในค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินที่กระทุ่มแบนเนี่ย ท่านใดที่สนใจก็จะมีลิงก์อยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับให้คลิกลิงก์เข้าไปเลือกซื้อไปสั่งซื้อได้นะครับมีหลายตัวที่จัดโปรรอบนี้นะครับตัวมินิที่ติดปืนสั้นก็จัดนะฮะก็ลดเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็ลดค่อนข้างเยอะนะ ท่านใดที่สนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อไปเลือกซื้อสินค้าที่ท่านต้องการได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่เบียร์ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ